ผิวดีไร้ฝ้าด้วยครีมตัวนี้ สวัสดีค่ะ ติ้งสุภาพิศที่ปรึกษาความงามลาชูเล่ ผิวแห้งกร้านหยาบมีฝ้า กลับมาหน้าสดใสอีกครั้งด้วยครีมลาชูเล่ จริงหรือไม่ มาฟังจากปากผู้ใช้จริงกันค่ะ
ไปเห็นคนอื่นเขาใช้ลาชูเล่แล้วพี่อยากใช้เพราะหน้าพี่กากมากแต่เขาไม่ให้ความจริงกับพี่เลยแล้วเหมือนประมาณกักแบบว่าไม่อยากให้สวยพี่เอางี้ไหมพี่เอาสบู่เขียวไปใช้สักสองอาทิตย์ก่อนแล้วพี่ค่อยกลับมาเอาครีมเขียวไปใช้ ไปใช้มาสองอาทิตย์หน้าพี่ก็จะตึงๆแต่ว่ามันก็เริ่มแบบว่ายังไงอะนิ่มๆเริ่มไม่ไม่สากระคายแล้วพอมาอีกสองอาทิตย์พี่มาเอาครีมเขียวครั้งแรกที่พี่ใช้มันก็จะคันยุบยิบยุบยิบยุบยิบแล้วหน้าก็จะแดงๆเลื่อๆแต่พี่ก็ยังใช้อยู่ประมาณอาทิตย์ที่สามทีนี้หน้าดีขึ้นใช้สี่ห้าหกเดือนเนี่ยโคตรคุ้ม
เพียงแค่คุณเปิดใจใช้ ยังไงก็ inbox กันเข้ามานะคะ ติ้งยินดีให้คำปรึกษาค่ะ